ไปเที่ยวปูซานกันค่ะ ทริปนี้ สี่ วัน สาม คืน เลือกไปกับทัวร์นะ เลือกใช้บริการของ เอ็ม ดี Holiday มาตลอด เครื่อง land แล้ว ถึงปูซานแล้วค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปคือเมืองโพฮัง เมืองที่ถ่ายซีรีส์เรื่อง Hometown Cha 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 ที่ดังเมื่อ สาม ปีที่แล้วอะตอนเช้าๆจะมีตลาดที่คุณลุงคุณป้าเอาของสดผลไม้ของต่างๆมาขาย อันนี้คือเกาลัด นี่คือหมูผัดซอส กินกับข้าวแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็พาจอนสไตล์โพฮัง มันจะบางๆ มันคือแป้งที่เอาไปผัดกับผัก นี่คือเห็ดนะคะ ไม่ใช่ก้ามปู ใดๆคือเครื่องเคียงเขาเยอะมาก แล้วก็เติมได้ไม่อั้นจากนั้นก็ไปต่อกันที่ชายหาดวอนโพ ชายหาดที่มีพระจันทร์รูปเสี้ยว และกำแพงสีรุ้งที่นี่คลื่นแรงมาก ช่วงหน้าร้อนจะมีคนมาเล่นเซิร์ฟกันเยอะ อากาศตอนกลางวันประมาณ เจ็ดถึงสิบ องศา คือเดินเย็นๆ ไม่ต้องใส่ฮีทเทคก็ได้สถานที่ต่อไปคือโพฮังสเปซวอล์ก หรือมีชื่อเรียกเล่นๆสั้นๆว่าคลาว อยู่ในสวนฮวานโฮ สร้างโดยบริษัทพอสโก้ หนึ่งในกลุ่มแชโบลของเกาหลี สร้างด้วยเหล็กกล้า สูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร คนที่กลัวความสูงแนะนำว่าไม่ควรเดินขึ้นไป